การอาบน้ำซุนนะห์หรืออาบน้ำวาญิบเนี่ยในวาวาระต่างๆเนี่ยอะไรบ้างนะครับเราจะได้ไปอาบถูกนะครับช่วงไหนช่วงไหน หนึ่งให้อาบน้ำซุนนะห์ในวันศุกร์อิซายาอะฮะดุกุมุน จุมุอะตะฟันยักตะซิน เมื่อคนหนึ่งคนใดนะครับ เข้าสู่วันศุกร์นั้นให้เขาฟันยักตะซินให้เขาอาบน้ำซุนนะห์อ่ะ เดี๋ยวตั้งคำถามก่อน การอาบน้ำซุนนะห์ในวันศุกร์อาบเนื่องจากเข้าเข้าไปสู่วันศุกร์หรืออาบเนื่องจากเนื่องจากว่าไปละหมาดวันศุกร์ ถ้าคำตอบออกมาว่าการอาบน้ำซุนนะห์ในวันศุกร์เฉพาะคนไปละหมาดวันศุกร์แสดงว่ามุสลิมะไม่ต้องอาบถูกไหมถ้าไม่ได้ไป เชื่อแบบนั้น แต่ที่จริงแล้วเนี่ย หะดีษบทที่อ่านนี่แหละเป็นหลักฐานให้รู้นะครับว่าเมื่อเข้าสู่วันศุกร์ ฟันยักตะซินให้เราอาบน้ำซุนนะห์ในวันศุกร์ไม่ว่ามุสลิมะหรือมุสลิมีน ถ้าเข้าสู่วันศุกร์เนี่ยอาบซุนนะห์วันศุกร์เลย นะครับแล้วได้ซุนนะห์นบีด้วยนะครับ ส่วนมุสลิมะไม่วาญิบไปละหมาดวันศุกร์ถ้านางจะไป ไม่เป็นไรได้แต่ถ้านางไม่ไม่ไปก็มีซุนนะห์ให้ อาบน้ำซุนนะห์วันศุกร์ อ่ะวันศุกร์เนี่ยเริ่มจากวันศุกร์เนี่ยเราอาบได้เลย ก็คือค่ำลงของวันพฤหัส อ่าค่ำลงของวันพฤหัส แต่ว่าสำหรับผู้ชายที่จะไปละหมาดวันศุกร์การอาบน้ำซุนนะห์แล้วไปละหมาดวันศุกร์อันนี้ดีกว่า สำหรับมุสลิมีนนะครับ เข้าใจนะ สองให้อาบน้ำ นะครับซุนนะห์วัน อาบน้ำซุนนะห์เนี่ยในวันอีดทั้งสองอีดินฟิตรีอีดินอัฎฮา สาลารอยุลุนอาลียันรอฎิยัลลอฮุอันฮุอานินกุสลี กอละกอละ ตาซิลกุลยามินอินชิตะ มีบุรุษผู้หนึ่งมาถามท่านอาลีเกี่ยวกับการอาบน้ำซุนนะห์ท่านอาลีบอกว่าอาบทุกวัน หากว่าท่านประสงค์ ฟะกอละละ คนที่มาถามท่านอาลีบอกไม่ใช่ อัลกุสลุลลาซีฮุวัลกุสลุ หมายรวมว่าให้อาบน้ำการอาบน้ำซึ่งเป็นการอาบน้ำเช่นเช่นการอาบน้ำยกฮาดัสเนี่ยอาบตอนไหนบ้าง ท่านอาลีก็เลยตอบว่า ยามุนจุมอะห์วันศุกร์ยามาอารอฟะห์วันวันอารอฟะห์ยามันนารีวันอีดใหญ่วะยามันฟิตรีอีดเล็ก นะครับ ฉะนั้นซุนนะห์ ที่เราจะอาบน้ำเนี่ยมีมีหลายวันด้วยกันนะครับเอาหัวข้ออันนี้ก่อนก็คืออาบน้ำในในไหนครับ ในวันอีดทั้งสองฉะนั้นซุนนะห์นะครับที่พี่น้องจะไปละหมาดอีดทั้งสองให้มีซุนนะห์ให้เราอาบน้ำเนี่ยที่เราสอนไปเมื่อสักครู่เนี่ยนะ นะครับเขาเรียกว่าอาบน้ำซุนนะห์นะ สามให้อาบน้ำซุนนะห์ในวันอาราฟะห์อ่านหลักฐานตะกี้นี้นะครับ สี่ให้อาบน้ำซุนนะห์ขณะครองอิหรอมอ่ะใครไปทำอุมเราะห์นี่ก็จะรู้นะครับว่าเวลา จะเข้าเขตมีกอดไปแล้วเนี่ยก็ให้มีซุนนะห์ให้อาบน้ำซุนนะห์นะครับ รออันนบียะศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมตะยัรรดัน ลิอิฮลาลิฮิวะกตะซะละ ท่านซาบิตนะครับเล่าว่าพ่อของเขาเนี่ยเล่าว่าเขาเห็นท่านรอซูลเนี่ยเปื้องเสื้อผ้าที่ใส่ปกติเพื่อสวมชุดอิหรอมโดยการอาบน้ำซุนนะห์ นั้นเราอยู่มะดีนะห์ เข้าไปที่ ซุลฮุไลฟะห์ใช่ไหมฮะแล้วก็ไปอาบน้ำซุนนะห์ที่นั่นแล้วก็เดินทางเข้ามักกะห์นะครับฉะนั้นการครองอิหรอมมีซุนนะห์ให้เราอาบน้ำในคลองอิหรอม ห้าให้อาบน้ำซุนนะห์ก่อนเดินทางเข้ามักกะห์อันนี้ทำได้ไหม ทำได้ไหม ลำบากไหม ลำบากแล้วก็แซะเขาไม่หยุดแล้วนะ อ่าแซะเขาไม่หยุดแล้วนะครับก็เอาเป็นว่าให้เรารู้ว่า เราจะเข้ามักกะห์เนี่ยจะเข้าไปเพื่ออะไรก็ตามเนี่ยอาหรับจะเข้ามักกะห์ไปเพื่ออะไรก็ตาม มีซุนนะห์ให้อาบน้ำซุนนะห์นะครับ ข้อหกให้อาบน้ำซุนนะห์ภายหลังอาบน้ำให้แก่มัยยิต มันก็เซลามัยยิตันฟันยักตะซินใครที่ไปอาบน้ำมัยยิตมีซุนนะห์ให้อาบน้ำซุนนะห์งงไหม ไม่งงนะ สมมติว่าเราเราเนี่ยไปอาบน้ำให้คนตาย มัยยิตเนี่ยภาษาหนังสือมัยยัตเนี่ยภาษาปากนะครับ ไปอาบน้ำให้มัยยิตปรากฏว่า เราเนี่ยพอมาถึงบ้านเนี่ยมีซุนนะห์ให้เราอาบน้ำซุนนะห์ คนอาบน้ำนะไม่ใช่คนส่งขันนะ คนส่งขันไม่เกี่ยวนะคนที่เราอาบน้ำถูตัวราดน้ำให้กับมัยยิตมีซุนนะห์ให้เราอาบน้ำซุนนะห์นะครับ ได้ผลบุญทั้งหมดนะครับ เจ็ด ให้อาบน้ำยกฮะดัส ขั้นระหว่างมีเพศสัมพันธ์ครั้งต่อไปอ่ะหมายความว่า ถ้าเราต้องการฉายหนังรอบสองตะกี้เราเรียนมาว่ามีซุนนะห์ให้อาบน้ำซุนนะห์ใช่ไหมแต่ตรงนี้เนี่ยมีซุนนะห์ให้เราอาบน้ำซุนนะห์ด้วย ใช่ไหมอ่าให้เราอาบน้ำซุนนะห์นบีบอกว่าวะอัตยะบุวะอัตฮารุนะมันเป็นสิ่งที่ดีกว่าแล้วก็สะอาดกว่า นะครับ ข้อแปด ให้สตรีมีเลือดอิสติฮาดอนเลือดเสียอาบน้ำซุนนะห์ทุกครั้งก่อนจะละหมาดฟัดดูโอ้โห อันนี้เรียนรู้ไว้นะ เลือดอิสติฮาดอนเลือดอะไรครับ เราแปลว่าเลือดเสียนะ แต่ที่จริงหมายถึงว่าเลือดที่ไม่ใช่เลือดเฮด เลือดประจำเดือน และไม่ใช่เลือดนิฟาสเลือดหลังคลอดบุตรนี่เลือดเสียหมดเลือดอิสติฮาดอหมด ยกตัวอย่างเช่น พี่น้องมีประจำเดือนวันที่หนึ่งถึงวันที่เจ็ด ปรากฏว่าวันที่สิบ สิบเอ็ด สิบสองเลือดเกิดมาอันนี้เขาเรียกว่าเลือดอิสติฮาดอเลือดเสีย ละหมาดถือศีลอดได้นะครับแต่ว่ามีซุนนะห์ให้ก่อนจะละหมาดเนี่ยให้อาบน้ำยกหะดัษนี่เป็นซุนนะห์นะ ถ้าใครทำได้ก็ดีแต่ถ้าใครทำไม่ได้ก็อาบน้ำละหมาดอย่างเดียว เข้าใจนะ ข้อเก้าให้อาบน้ำซุนนะห์ภายหลังฝังศพผู้ตั้งภาคีงงไหม เดี๋ยวเดี๋ยวก่อน ใจร่มๆนะทุกวันนี้เนี่ย มีคนต่างศาสนิกใดบ้างศาสนาใดบ้างที่ใช้การฝังเหมือนมุสลิมครับ คริสเตียน คริสเตียน พี่น้องจีนมีอ่าจีนใช่พุทธ เผาเผา ฉะนั้นกรณีที่เราไปฝังมุชริก มุชริกคือกาอ่าคนละเอาใหม่อีกสับอีก กาเฟรคือปฏิเสธอัลลอฮ์ไม่อิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์แต่อิบาดะห์เจ้าอื่นเรียกกาเฟร มุชริกหมายถึงอิบาดะห์อัลลอฮ์ด้วยอิบาดะห์เจ้าอื่นด้วยเหมือนมุชริกชาวมักกะฮ์ นะสองคำนี้แยกกันนะครับ ฉะนั้นมุชริกเนี่ยก็คืออิบาดะห์อัลลอฮ์ด้วยอิบาดะห์เจ้าอื่นด้วยเรียกมุชริกคนผู้ที่ตั้งภาคี เหมือนกับ มุสลิมก่อนที่นบีจะประกาศศาสนาเป็นมุชริกเขานับถืออัลลอฮ์ด้วยนะอบูละฮับอบูยะฮัลนี่นับถืออัลลอฮ์ด้วยมุชริกชาวมักกะฮ์นับถืออัลลอฮ์ด้วยแต่นับถือเจ้าอื่นด้วย มุชริกก็คือผู้ตั้งภาคีนะครับ ฉะนั้นมี มีคนกลุ่มไม่กี่กลุ่มนะครับที่เขาใช้ฝังถ้าเกิดเราต้องไปร่วม พิธีฝังสมมุติกรณีไหน ติ๊กต็อกเดา สมมติพ่อเราเนี่ยเป็นคริสเตียนแล้วเราเนี่ยมาเป็นมุสลิม อ่าเราก็ไปฝัง พอไปฝังเสร็จแล้วเนี่ยเราก็กลับมาอาบน้ำสุนนะ เข้าใจอย่างกรณีนี้ ท่านอาลีพ่อของท่านอาลีคืออบูตอเลบคุ้นคุ้นชื่อไหมอบูตอเลบช่วยเหลือนบีตลอดก่อนตาย ไปเชื่ออาลุงท่านนบีนี่แหละก่อนตายไปเชื่ออบูละฮับอบูยะฮันตัวเองไม่เข้าอิสลาม ท่านอาลีเป็นลูกต้องไปฝัง พอฝังเสร็จมาหานบีนบีบอกว่าให้ไปอาบน้ำยกฮะดัษซะ นี่เป็นสุนนะของท่านนบีนะครับ ข้อสิบให้อาบน้ำสุนนะภายหลังจากฟื้น จากสลบ หมายถึงว่าเราอาจจะเป็นเจ้าชายนิทรามากี่วัน ก็แล้วแต่ ฟื้นขึ้นมามีสุนนะให้อาบน้ำยกฮะดัษนะครับ อ่ะเอาความรู้หน่อย ถ้าเกิดสลบไปสองวัน ฟื้นขึ้นมาต้องกอดอใช้ไหมครับละหมาด ฮะต้องไม่ต้อง อ่ะนี่ความรู้เสริม หลักนะถ้าเราสลบไปไม่เกินสามวันนะฟื้นขึ้นมาวาญิบต้องกอดอใช้นมาดฟัดดู แต่ถ้าเกินสามวันไปแล้วไม่ต้องกอดอใช้ครับเช่นบางคนเป็นเจ้าชายนิทราปีหนึ่ง สมมุติว่าปีหนึ่งแล้วฟื้นขึ้นมานี่ไม่ต้องกอดอใช้เลย นี่เอาความรู้ไปนะครับแต่ถ้าวันสองวันนี้ ละหมาดฟัดดูต้องกอดอใช้เพราะเนื่องจากว่ายังไม่เยอะ แต่อย่างไรก็ตามซุนนะห์ให้อาบน้ำยกฮะดัสนะครับข้อสิบ สิบเอ็ด ส่งเสริมให้อาบน้ำซุนนะห์สำหรับมุสลิมใหม่ ท่านก้อยบินอาซิมนะครับบอกว่าฟาอามาเราะฮุนนบียุศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอัยยักตะซิละท่านรอซูลใช้ฉันให้อาบน้ำยกฮะดัสเนื่องจากฉันเข้ารับอิสลาม ฉะนั้นสุนนะห์นบีหนึ่งก็คือใครเข้ารับอิสลาม ก็ให้อาบน้ำยกฮะดัส นั้นเวลาใครเข้ารับอิสลามกับเราเนี่ยไปสอนวิธีอาบน้ำยกฮะดัสกับเขา สอนให้เขารู้สอนอย่างที่นบีอาบนะ อย่าบอกว่าไปโดดคลองนะ <laughs> สอนอย่างที่นบีอาบนะครับนบีอาบยังไงก็สอนเขาอย่างนั้นเขาจะได้อาบแบบนี้ของถูกไปเลย